สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมเคนนาคารายงานตัวครับ ก็วันนี้มาทำภารกิจตั้งวาล์วให้ หลวงพ่อพระครูวัดกุเตยนะครับ เป็นเครื่องยนต์อีซูรุ่น รุ่นรุ่นเก่านะครับ เป็นเครื่อง Direct Injection ก็ มาตั้งวาล์วครับ ระยะการตั้งวาล์วของผม ไอ ดี จะอยู่ที่ที่ จุดศูนย์หนึ่งสี่ ไอเสียจะอยู่ที่จุดศูนย์หนึ่งหก ดูเลขตัวบนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ มาแก้ปัญหาเกี่ยวกับ น้ำมันซึมที่ฝาครอบวาล์ว แล้วก็ มี ไฟรูปกา น้ำมันเครื่องโชว์ ก็มาตรวจเช็คดูแล้วว่า สาเหตุที่ ไฟลุกเครื่อง น้ำมันเครื่องโชว์ก็เกิดจาก น้ำมันผิดเบอร์นะครับ คือน้ำมันขึ้นมา หล่อเลี้ยงไม่ทัน ก็ผมก็ทำการแก้ไขโดยการเบิก น้ำมันเครื่องเบอร์ สี่สิบ นะครับ น้ำมันเครื่องตัวนี้ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็กรองเครื่อง กรองเครื่องนี่ก็ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ราคาหน้าร้านนะครับ ผมไม่บวกอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็เพราะว่าผมเมาค่าแรงเดียว เรื่องราคาอะไรผมจะไม่บวกนะครับ ก็แฟร์ๆกันไปครับ การตรวจสอบก็ ตรวจสอบว่าปั๊มน้ำมันเครื่องทำงานปกติไหม ผมก็จะขันน็อต อยู่ท้าย ไดชาร์จนะครับ คือน็อตตัวเบอร์สิบสองนี่ครับ คลายออกแล้วก็สตาร์ทเครื่อง ก็มีน้ำมันไหลออก มาเยอะอยู่ แสดงว่าปั๊มใช้งานได้ปกติ แต่พอเวลาขับไป ในระยะหนึ่งน้ำมันเครื่องจะขึ้นมาหล่อเลี้ยงไม่ทัน ก็เกิดจากสาเหตุ น้ำมันข้นเกินไป แล้วก็ใช้น้ำมันผิดเบอร์ด้วย อีกอย่างก็น้ำมันเก่าด้วยนะครับ เก่ามาก ก็มีแต่การเติมอย่างเดียวไม่ค่อยได้เปลี่ยนนะครับ ก็นี่ก็เลยเป็นสาเหตุให้เกิด ไฟรูปกา ขึ้นครับ ก็ผมรับงานนอกสถานที่นะครับ เบอร์ติดต่อผมก็เบอร์ ศูนย์หกสาม แปดศูนย์สี่ เก้าสี่เก้าเจ็ด ครับ